เอาล่ะกั๊ปป๋มกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จีจี Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องผู้สืบทอดพลังเทพเหมือนเดิมนะครับผมและสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกได้ถูกสะกดรอยโดยพวกเปยหวังเทียนซึ่งเขานะครับก็ได้บอกต่อว่าไอ้เจ้าพยัคฆ์เงินมันได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสมากๆและตอนนี้มันก็น่าจะกำลังพักฟื้นตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในหุบเขาแห่งนี้แหละพวกเรามารีบกำจัดมันให้ได้โดยเร็วจะดีกว่าซึ่งต่อมานะครับพระเอกก็ได้บอกกับเสี่ยวไปไปว่าข้าจะทำการนั่งบ่มเพาะพลังที่บึงน้ำแห่งนี้และข้าจะต้องฝากเจ้าช่วยคุ้มกันข้าผู้นี้ด้วยล่ะซึ่งเสี่ยวไปก็ได้บอกนะครับว่าเมื่ออยู่ใกล้กับแหล่งน้ำแล้วข้าผู้นี้ก็ไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนหรอกเพราะว่าข้าก็คืออสูรน้ำในตำนานซึ่งต่อมานะครับพระเอกเขาก็ได้บอกว่าที่แห่งนี้คือผนึกแห่งดวงดาวตามที่กวางแสงได้บอกกับข้าไว้และถ้าเกิดว่าถ้าข้าบ่มเพาะพลังที่นี่สำเร็จแล้วโอกาสชนะพวกเผ่าอสูรก็คงจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลและจากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาที่แม่นางเยาวูกูซึ่งอาของนางก็ได้บอกนะครับว่าเยาวูกูนางเอาแต่นั่งฝึกวิชาทั้งวันเมื่อได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเจ้าพยัคฆ์เงินและต่อมานะครับแม่นางเยาวูกูก็ได้พูดนะครับว่าข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลเวียนในร่างกายของข้าและกระดูกมันก็ได้พัฒนาไปไกลสุดๆตั้งแต่ที่เจ้าพยัคฆ์เงินมันได้ทำลายคำสาปลงได้ซึ่งอาของเยาวูกูจึงได้บอกไปว่าหากเป็นเช่นนั้นเจ้าก็อาจจะสามารถต่อสู้กับพยัคฆ์เงินได้ด้วยร่างกายที่พัฒนาไปมากกว่าคนรุ่นเดียวกันและจากนั้นนะครับก็ได้มีคนมาแจ้งข่าวว่าตอนนี้ปรมาจารย์ยูกูหญิงจากเผ่าความมืดบอกว่าต้องการที่จะพบท่านซึ่งเหยาวูกูจึงได้บอกไปว่าบอกว่าให้นางรอข้างนอกอีกสักพักและข้าจะตามออกไปและต่อมานะครับแม่นางเหยาวูกูก็ได้พบกับยูกูหญิงซึ่งจากนั้นนางก็ได้บอกไปว่าไม่ต้องมีพิธีอะไรให้มันมากมายนักหรอกท่านปรมาจารย์ยูกูหญิงโปรดนั่งเถิดและพวกเราก็ไม่ได้เจอกันนานดูเหมือนกับว่าพลังของท่านจะเพิ่มขึ้นไปมากทีเดียวและแม่นางยูกูหญิงนะครับจึงได้ตอบกลับว่าสงครามพันปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วหากไม่พัฒนาฝีมือแล้วล่ะก็ข้าเกรงว่าเผ่าของข้านั้นก็อาจจะไม่สามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ซึ่งเหยาวูกูนางจึงต้องรีบผูกมิตรกับเผ่าความมืดไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เผ่าอสูรนั้นก็กำลังจะพ่ายแพ้ ต่อเผ่ามนุษย์นั่นเองนางจึงได้บอกกับดูกูหญิงไปว่าเผ่าอสูรของข้านั้นได้ให้ความช่วยเหลือกับเผ่าของเจ้าเพียงพอหรือยังซึ่งดูกูหญิงจึงได้บอกไปนะครับว่าเพียงพออย่างนั้นหรือมันจะไปเพียงพอได้ยังไงกันช่างไร้สาระสิ้นดีซึ่งจากนั้นแม่นางยาวูกูจึงได้บอกไปนะครับว่าแล้วเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่มันคืออะไรกันล่ะเผ่าของข้าเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือเผ่าแห่งความมืดมาอย่างยาวนานหรือเจ้าคิดเราว่าจะทรยศเผ่าอสูรเพื่ออีกคนเหมือนกับที่เผ่าจิ้งจอกได้ทำกับพวกเราไว้น่ะซึ่งแม่นางยูกูหญิงจึงได้ตอบกลับไปนะครับว่าเผ่าของข้าเองก็ทำงานรับใช้พวกเผ่าอสูรมาอย่างยาวนานและข้าเนี่ยก็ได้รู้ว่าเผ่าของเจ้าแข็งแกร่งเพียงใดและมีสุดยอดปรมาจารย์หลายคนและข้าเนี่ยก็รู้ความจริงเรื่องที่พวกเจ้าก็ได้เอาเปรียบเผ่าของพวกเราโดยการแอบนำและแอบยึดทรัพยากรที่ใช้บ่มเพาะพลังของพวกเราไปแต่ทว่าพวกเราก็ทำเป็นไม่สนใจมาโดยตลอดแต่ล่าสุดนี้ปรมาจารย์ของข้าได้ถูกสังหารโดยพยัคฆ์เงินซึ่งคนที่สร้างเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมาก็คือพวกเจ้าเผ่าอสูรแต่เจ้ากลับทำเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะงั้นข้าจึงมายังที่แห่งนี้เพื่อที่จะสะสางเรื่องทั้งหมดยังไงล่ะเพราะการที่เผ่าของเจ้านั้นปล่อยให้ปรมาจารย์ของข้าตายพวกข้านะก็ยอมรับไม่ได้หรอกและเผ่าของพวกเราก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะออกจากการเป็นพันธมิตรกับเผ่าอสูรและหากเจ้าไม่เห็นด้วยแล้วล่ะก็ก็เชิญเข้ามาซัดกับข้าได้เลยซึ่งจากนั้นแม่นางยาวูกูก็ได้บอกไปว่าเหตุใดเจ้าถึงได้มีระดับพลังที่เพิ่มมากขึ้นได้อย่างรวดเร็วซึ่งแม่นางยูกูหญิงนะครับจึงได้บอกไปว่าเพราะพยัคฆ์เงินได้ทำลายคำสาปของเทพเจ้าลงไปแล้วยังไงล่ะทำให้ข้าก็สามารถฝึกวิชาได้รวดเร็วขึ้นเช่นกันและที่ข้ามาในวันนี้จริงๆแล้วข้าก็มาเพื่อแจ้งข่าวกับท่านเท่านั้นและพวกเราก็จะจากไปอย่างสันติและมีเกียรติด้วยซึ่งจากนั้นแม่นางยาวูกูก็ได้ทำการปล่อยยูกูหญิงให้กลับเผ่าไปนะครับซึ่งแม่นางยูกูหญิงจึงได้บอกกับอายาวูกูว่าท่านมองอะไรกันหรือว่าท่านอยากจะซัดกับข้าสักตั้งล่ะและข้าก็ขอบอกเลยนะว่าเผ่าของข้านั้นก็ได้เตรียมการลบเอาไว้อยู่แล้วซึ่งทันใดนั้นนะครับแม่นางยาวูกูจึงได้บอกไปว่าจงปล่อยนางไปซะจากนั้นอาของยาวูกูนะครับจึงได้บอกว่าตอนนี้พวกเราได้สูญเสียเผ่าที่เป็นพันธมิตรไปแล้วถึงสี่เผ่าด้วยกันนั่นรวมไปถึงเผ่าที่แข็งแกร่งมากๆอย่างเผ่าจิ้งจอกและเผ่าความมืดและมันก็จะส่งผลถึงกำลังรบของพวกเราและส่งผลถึงชื่อเสียงของตัวท่านอีกด้วยถ้าหากไม่รีบลงมือพวกฝ่ายนู้นก็จะได้ใจ ซึ่งจากนั้นยาวูกูจึงได้ถามไปนะครับว่าคนที่รับหน้าที่ดูแลทรัพยากรที่จะต้องจ่ายไปให้กับเผ่าแห่งความมืดนั้นคือใครกันแน่ซึ่งอาของนางจึงได้บอกนะครับว่าเขาคือเหยาวูตงและเป็นไปได้ว่าเจ้าหมอนั่นอาจจะยักยอกสมบัติเอาไว้ใช้เองและอีกอย่างเมื่อท่านสูญเสียกำลังพลเจ้านั่นก็อาจจะทำการบุกมาที่นี่เพื่อยึดตำแหน่งของท่านไปยังไงล่ะซึ่งเหยาวูกูนางจึงได้ตอบนะครับว่าข้าไม่คิดเลยว่าเผ่าของพวกเราก็จะมีคนทรยศอยู่ด้วยหลังจากที่ท่านพ่อของข้าได้ตายไปข้าก็ได้รับตำแหน่งผู้นำมาและไม่นานหลังจากนั้นเผ่าทั้งห้าก็ได้แยกตัวจากพวกเราไปมันเป็นความผิดของข้าผู้นี้เองซึ่งท่านอาก็พยายามปลอบใจนะครับว่าท่านทำได้ดีมากที่สุดแล้วล่ะซึ่งยาวูกูนะครับจึงตอบว่าข้าได้เรียนรู้ความจริงมาอย่างหนึ่งซึ่งนั่นก็คือไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบได้หากมีพลังก็ย่อมมีความอ่อนแอซ่อนอยู่ซึ่งพยัคฆ์เงินก็มีจุดอ่อนอยู่เช่นเดียวกันคือเจ้าหมอนั่นนั้นเป็นแค่มนุษย์แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนอกจากการได้ฝึกวิชาจนทำให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้และตอนนี้นั้นเผ่ามนุษย์ก็ได้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของเขาเป็นอย่างมากอีกด้วยและต่อให้สงครามพันปีมันได้เริ่มต้นขึ้นและเผ่าชั่วร้ายได้คืนชีพกลับมายังโลกนี้ก็ดูเหมือนกับว่าพยัคฆ์เงินนั้นจะไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดเลยและตอนแรกข้าก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าหมอนั่นแท้ๆแต่ทว่าตอนนี้ข้ากลับเป็นฝ่ายอ่อนแอซะยิ่งกว่าและตอนนี้ข้าก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อเป็นเสาหลักของเผ่าอสูรและข้าเองก็ขอฝากท่านอาให้ดูแลเมืองแห่งนี้ด้วยเพราะข้าจะทำการออกเดินทางไปซึ่งท่านอาจึงได้ถามนะครับว่าแล้วท่านจะเดินทางไปไหนกันล่ะซึ่งยาวูกูนางจึงได้บอกว่าไปที่ที่ข้าเคยฝึกวิชากับท่านพ่อซึ่งอาของนางจึงได้บอกนะครับว่าตอนนี้ท่านโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วและต่อมานะครับฉากก็จะตัดมาที่พระเอกซึ่งเขาก็ได้บอกว่านี่น่ะหรอคือพลังจากผนึกดวงดาวที่คงอยู่มานับหลายร้อยปีพวกเราทำได้แต่พูดคุยถึงเรื่องของมันแต่ทว่าไม่เคยมีใครเลยที่เคยได้สัมผัสกับพลังที่แท้จริงของมันและข้าก็จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อควบแน่นพลังให้อยู่ในรูปแบบของเคล็ดวิชาและอีกอย่างคือพลังเทพเซียนขั้นสมบูรณ์นั้นมันคือพลังขั้นสูงสุดของโลกมนุษย์แต่ทว่าพลังเทพเซียนขั้นสุดยอดมันคือพลังระดับโลกเทพเจ้าและถ้าเกิดว่ากวางแสงตัวนั้นไม่ได้โกหกข้าละก็ข้าก็จะไปให้ถึงระดับนั้นให้จงได้และต่อมานะครับเสี่ยวไป ก็ได้บอกกับพระเอกว่าข้ามาเตือนเจ้าน่ะว่าพวกเป่ยหวังเทียนกำลังตามหาตัวเจ้าไปทั่วเลยและอีกไม่นานมันก็จะมาถึงที่แห่งนี้แล้วซึ่งต่อมานะครับพวกตัวโกงก็ได้บุกมากันเพียบและอาจารย์จินเขาก็ได้บอกว่าข้าทายถูกจริงๆข้าน่ะรู้นะว่าเจ้านั้นบาดเจ็บและต้องซ่อนตัวเพื่อบ่มเพาะพลังข้าเองก็เลยลองค้นหาแถวๆนี้ดูและก็ได้เจอตัวของเจ้าจริงๆด้วยและพวกตัวโกงก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าเจ้าคงรู้ตัวแล้วว่าถึงจะหนีไปมันก็ไร้ประโยชน์ก็เลยมานั่งเพิ่มพลังที่นี่แทนแต่ทว่ามันก็สายไปแล้วล่ะเพราะพวกเรามาที่นี่เพื่อบดขยี้เจ้ายังไงล่ะเพื่อไม่ให้เผ่ามนุษย์นั้นแข็งแกร่งกว่าเผ่าของพวกเราได้ซึ่งจากนั้นพระเอกจึงได้บอกไปนะครับว่านานมาแล้วพวกเผ่าอสูรได้ทรยศเผ่ามนุษย์และเปิดสงครามกันมาอย่างยาวนานแต่ทว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าเกราะทองคำและเผ่านกฟินิกกันและข้าเองก็สงสัยว่าปรมาจารย์ปิงทำไมถึงได้ทรยศเผ่ามนุษย์อย่างไร้หัวใจแบบนั้นไม่รู้สึกผิดบ้างหรือยังไงและเผ่าของข้าน่ะไปทำอะไรไว้ให้กับพวกเจ้ากันและตอนนี้ข้าก็เข้าใจแล้วล่ะว่าเผ่ามนุษย์ได้เลี้ยงฝูงหมาป่าไว้โดยที่พวกเราก็ไม่ได้รู้ตัวเลยซึ่งพวกตัวโกงก็ได้บอกนะครับว่าข้าก็ไม่แปลกใจเลยที่โบราณได้กล่าวไว้ว่าห้ามเชื่อใจคนจากเผ่าอื่นเป็นอันขาดเจ้าคิดหรือว่าพวกเราจะเป็นพันธมิตรกันได้ตลอดไปข้าคือจินยูเหยาจากเผ่าเกราะทองคำข้ามายังที่แห่งนี้เพื่อขุดหลุมฝังศพให้กับเจ้ายังไงล่ะเจ้าพยัคฆ์เงินซึ่งทันใดนั้นนะครับก็ได้มีคนโผล่มาซึ่งนางก็มาจากตระกูลดูกู่และนางนะครับก็มีนามว่าดูกูหมิงซึ่งก็แน่นอนว่านางมาที่นี่เพื่อสังหารพระเอกและจากนั้นพระเอกนะครับก็สัมผัสได้ในทันทีถึงพลังอันมหาศาลพระเอกจึงถามไปว่าเจ้าคงเป็นคนตระกูลดูกู่ตัวอย่างนั้นสินะซึ่งนางจึงได้ตอบกลับนะครับว่าถูกแล้วพยัคฆ์เงินและที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อสังหารเจ้าและทันใดนั้นนางนะครับก็ได้ทำการใช้วิชาแยกร่างเข้าโจมตีพระเอกซึ่งพระเอกนะครับจึงได้บอกไปว่าร่างแยกของนางมันไม่ใช่ภาพลวงตาแต่ทว่ามันคือของจริงจากนั้นพระเอกและนางก็ได้ทำการต่อสู้กันนะครับและพระเอกก็ได้บอกว่าร่างแยกของนางถึงแม้ว่ามันจะเป็นของจริงแต่ทว่าพลังมันก็ถูกหารห้าด้วยเช่นเดียวกันนางคิดว่าจะมาต่อสู้กับข้าผู้นี้ที่มีพลังระดับเทพเซียนด้วยพลังครึ่งครึ่งกลางๆอย่างนั้นหรือซึ่งจากนั้นดูกูหมิงนางก็ได้บอกนะครับว่าดูเหมือนเจ้าจะเพิ่งเคยสัมผัสกับพลังระดับเทพเซียนแต่ทว่าเจ้านั้นก็คงจะไม่เคยเจอ พลังที่แท้จริงของเทพเซียนหรอก ซึ่งทันใดนั้นนะครับ ดูกูหมิง นางก็ได้ทำการซัดสุดยอดวิชามังกร เข้าโจมตีพระเอก จากนั้นพระเอกก็ได้ทำการใช้วิชาเขี้ยวพยัคฆ์ที่ได้เพิ่มระดับมาเป็นขั้นเทพเซียน โจมตีสวนกลับไป ซึ่งจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็ได้เข้ามาซัดกันอย่างดูเดือด และดูกูหมิง นางก็ได้บอกนะครับว่าไม่เร็วนี่พยัคฆ์เงิน งั้นลองเจอวิชาสอนแห่งทวยเทพของข้าผู้นี้หน่อย ซึ่งพระเอกก็ได้โดนวิชาไม้ตายของแม่นางดูกูหมิงไปนะครับ แต่ทว่าพระเอกก็หลบได้ และก็ได้ทำการสวนหมัดกลับไปทำให้แม่นางดูกูหมิงนั้นก็ถึงกับเซ จากนั้นนะครับ แม่นางดูกูหมิงก็ได้ทำการโจมตีโดยวิชาอสูรพื้นดิน และพระเอกก็ได้ใช้วิชาหมัดเทพ ต่อยและทำลายมันลงได้สำเร็จ ซึ่งแม่นางดูกูก็มีวิชาระดับเทพเซียนอยู่มากนะครับ นางจึงได้ทำการใช้วิชาเถาวัลย์ศักดิ์สิทธิ์เข้าโจมตีพระเอก จากนั้นแม่นางดูกูหมิงก็ได้บอกกับสหายของนางไปว่า พวกเจ้า มัวยืนดูอะไรอยู่ล่ะ ทำไมไม่รีบโจมตีเจ้าพยัคฆ์เงิน ซึ่งทันใดนั้นเป่ยหวังเทียนเขานะครับก็ได้ทำการโจมตีพระเอก แต่ทว่าเขาก็ได้โดนพระเอกซัดจนปลิวนะครับ และต่อมาพระเอกก็ได้ทำการใช้วิชาผนึกดวงดาว ซึ่งเมื่อแม่นางดูกูหมิงได้เห็นนะครับ นางก็ได้ทำการใช้วิชาดาบเข้ามาโจมตี ซึ่งนางก็ได้บอกว่านั่นมันคือวิชาที่หายสาบสูญไปมากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว ไอ้เจ้าพยัคฆ์เงินไปเรียนวิชาแบบนั้นมาจากที่ไหนกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้สืบทอดพลังเทพในคลิปนี้ และถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมฝากกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ และสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม